อริแปลว่าข้าศึก ยะแปลว่าไป ผู้มีจิตใจไกลห่างจากข้าศึกคือกิเลส ระดับแรกๆอริยบุคคลรุ่นแรกไกลห่างจากสังโยชน์สาม เรียกว่าโสดาบันสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลพัตตปรมาส ผู้ที่จะไกลห่างจากสังโยชน์สามนี้ต้องมีศรัทธามั่นคงศีลมั่นคงจาคะมั่นคงปัญญามั่นคง ธรรมที่กล่าวมาเมื่อกี้เป็นองคุณของพระโสดาบัน เรียกว่าโสตปฏิยังคะ ไม่เกี่ยวกับการมีฤทธิ์มีเดชเหาะเหินเดินอากาศ บอกเลขบอกหวยออกเหรียญมาไม่รู้กี่รุ่นกี่รุ่นไม่เกี่ยวกัน ขอให้เข้าใจไว้ก่อนเพราะฉะนั้นคำว่าอริยะบุคคล อริยะโน้นอริยะนี้เราอาจจะ รู้ได้ยาก ถ้าจะเชื่อตามคำโฆษณาก็คงจะมากอริยะ ถ้าอยากรู้จริงๆก็เรานี่แหละพากันปฏิบัติธรรมให้ดีๆถ้ามีศรัทธามีศีลมีจาคะมีปัญญามั่นคงตั้งปัญหาถามใจตนเองว่าเอาไหม50 ล้าน เขาจะจ้างให้ไปถือศาสนาอื่นเอาไหมถ้ามันตอบว่าเอาอยู่ในใจก็แสดงว่าเรายังไม่เป็นอริยะ ยังเป็นอริเยอะอยู่ หรือว่าอริยากอยู่ ถ้าบอกว่าไม่เอาหัวเด็ดตีนขาดก็ไม่เอาถ้าจะให้ฉันหนีจากพระรัตนตรัยนี้ ตายเดี๋ยวนี้ก็ยอมตายอวินิปาตธรรมโมไม่ตกต่ำไม่ก้มหัวให้ความชั่ว เพราะฉะนั้นคำว่าอริยะนั้นเราจะรู้เองเมื่อเราประพฤติปฏิบัติไปความโลภของเราลดลงความโกรธลดลงความหลงลดลงราคะโทสะโมหะเบาบางจางคายลง หมดไป 25% โลภะโทสะโมหะราคะ เบาบางไป 25% นั่นจะเป็นอริยะ รุ่นแรกๆรุ่นโสดาบันถ้าหมดไป 50% ก็ไปแล้วครึ่งหนึ่งสกิทาคามีผู้มาเพียงครั้งเดียว มีอารมณ์ละห้อยหาอารมณ์ของกามของโลกในเพียงครั้งเดียว แต่สมมติ มีความคิดในเรื่องนี้ปั๊บ รู้ทันปั๊บทีเดียวหายไปเลยวันนั้นไม่ย้อนกลับมา มีภาวะจิตอย่างนี้ หรือว่าตายไปแล้วมาเกิดในโลกนี้เพียงครั้งเดียว ถ้ามันเบาบางไปถึง 75% ก็อนาคามี ไม่มาอีกเลย non returner ถ้าหมดไปเลย 100% ก็หมดจบกิจพรหมจรรย์ ไม่ต้องเกิดไม่ต้องตายวิญญาณังอัตถังขมาขมาวิญญาณอัสดงคตอนิสสิโตจะวิหรติไม่แอบอิงใดๆไม่ต้องไปแอบอิงการเกิดไม่ต้องแอบอิงการตาย จากมันไปใส่กระสร้างหัวมันเบิ่งเอาเอง